โอ้ยอยากมีแบงค์พาวเว้ย
เองก็เอาแบงค์110ใบไปแลกสิ
มีที่ไหนล่ะ
ข้ามาส่งแล้วเพื่อน เฮ้ยโลรู้จักกบเคโลไหม
ไม่รู้จักอ่ะรู้จักแต่กบทอดกระเทียม
โอ้ห่วงกินอย่างเดียวเลย
กบทอดกระเทียมจะไปสู้เป็ดปักกิ่งได้ยังไง
ไม่มีสักวันที่เอ็งไม่แขวะข้าเลยนะ
พวกเองว่าไหมเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็แพง
ใช่ บ่นไปแล้วมันจะถูกไหมล่ะรับสภาพสิจะแพงแค่ไหนก็ต้องรับให้ได้
เฮ้ยแล้วคนจนๆจะทำยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
เอา ผักก็แพง
เองก็ปลูกสิ
ไก่ก็แพง
เองก็ต้องเลี้ยงสิ
หมูก็แพงเดี๋ยวหาจับตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเองพูดแหละ
แพงทุกอย่างเลยเว้ย
ก็ไปกินม้าน้ำสิ
โอ้ยแพงแพงแพงอ่ะ
หิวข้าวเว้ยอ้วนยังไม่มาอีก
จะขอประกาศไว้ก่อนนะทุกเมนูจะเพิ่มราคา5 บาท เออ5 บาทถูกแล้ว
โอ้ยที่พ่อค้าฮะกันเนี่ยหมายถึงว่ามันแพง
เริ่มพรุ่งนี้นะ
ทำไมมันแพงอ่ะอ้วน
ก็เป็นกลไกตลาดนั่นแหละ
พูดเหมือนลุงเลยนะเนี่ย
ก็จำลุงมา อ่ะนี่ อ่ะนี่ช้อน
แพงเว้ยพวกเราต้องประท้วงพวกเราไม่กินพวกเราไม่กินพวกเราไม่กินโอ้ย
โล120ปุกกี้120ไปแล้วนะ
ทำไม120อ่ะอ้วน
โอ้ยตั้ง4 วัน
เออถูกแล้ว
ปุกกี้ปากดีเกือบอดกินแล้ว
ใครกันแน่
ของร้านอ้วนอ่ะถูกอยู่แล้วเจ๊ไม่ต้องไปต่อหรอก
เออน้อนเองพูดถูกนานๆมันจะพูดถูกทีนึง
เฮ้ยพูดอะไร
1 2 3 4
เองจะนับทำไมมันมีใบเดียว
จ่ายค่าข้าวอ้วนหน่อยเว้ย
เดี๋ยวนี้พกตังค์แล้วเหรอ
โอ้ยอยากมีแบงค์พาวเว้ย
เองก็เอาแบงค์110ใบไปแลกสิ
มีที่ไหนล่ะ
ข้ามาส่งแล้วเพื่อน คุณทำให้ผมดูแย่นะโซฟา
สรุปเองมาขายขำหรือมาขายข้าวเนี่ย
ขายข้าวดีเมื่อกี้มันลื่น จะขอแจ้งก่อนนะทุกเมนูจะเพิ่ม5 บาท เอาวันนี้กับรวมของเมื่อวาน100ขอบใจ อ่ะ ตามนี้นะ จบปิ๊ง
เข้าใจอยู่อ้วนของมันขึ้นน่ะ
ขำข้าหรือยัง
ไปแล้วนะ
โอเค
เฮ้ย ข้าเหลืออยู่ใบเดียวแล้วเอาไปจ่ายให้อ้วน
ก็ดีแล้วไงเขาจะได้ต่อทุน
กินที่ไหนไม่อร่อยเท่าร้านตินจริงๆว่ะ
ถ้ากลิ่นทะลุกล้องได้นะท่านผู้ชมคงน้ำลายไหล
น้ำไม่ไหลไปแจ้งประปาดิ
น้ำลายไหลโอ๊ยเกี่ยวอะไรกับการประปา
อุ้ยเอ็งทำเลย
หูก็ไม่ได้ตึงนี่หว่า เฮ้ยเอ็งกินตรงนี้ไม่กลัวครูส้มจี๊ดว่าเหรอ
ห้องตั้งกว้างครูเขาไม่ว่าหรอก
มีตัง300ไม่ต้องไปตลาดแล้วงานเนี้ย
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงจ้าริ้วล้ออร่อยไหม
อร่อยค่ะร้านตินไปสั่งได้
น้ำเต้าหู้สักถุงไหมเพิ่มกำลัง
ดีค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยนี่มันห้องพักครูเหม็นหมดแล้วเนี่ย เทนนิสไม่รู้กฎระเบียบของโรงเรียนเลยเหรอคะ
รู้ค่ะข้างล่างโต๊ะมันเต็มแพรรี่ปุกกี้แยมโรกินอยู่
คุณครูจะไม่มีน้ำใจให้พวกหนูหาที่กินข้าวเลยเหรอคะ
โห พูดสักครูดูผิดเลยแต่มันก็ไม่สมควรไหมห้องพักครูเนี่ย
อย่ามัวทะเลาะกันเลยค่ะช่วงนี้ของมันแพง
เออใช่หัวอกเดียวกัน
เห็นไหมทุกปัญหามีทางออก
แล้วถ้าไม่มีทางออกล่ะคะ
ก็ออกทางเข้าไงคะ
แพม วันนี้นะคะชั่วโมงศิลปะระบายสีเพ้นไข่ตามแบบ มีใครรู้บ้างมันคืออะไร มีใครรู้จักบ้าง
รู้จักค่ะ ไข่อีสเตอร์
เก่งกันทุกคนค่ะ ยำโลสีภู
ปูรถถัง
ตินตีนลาโม
โลมาครับ
ปุกกี้ KFC
ไก่ค่ะ
ชายโชโฉโกเด่น
เต่าทองครับซึ่งมันก็ไม่ได้พูดแบบนั้น
แพรรี่ฟิตคาว
ปลามงกุฎซึ่งมันก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น
คุณเทนนิสโกดเชิ้ต
ผีเสื้อซึ่งมันก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น
คราวนี้ถูกแล้วริ้วล้อ ลูกบิดค่ะ
และบิด
โอ้ย
อ้าวรำคาญครูเหรอคะ
เปล่าค่ะ
ลงมือทำแฮน ช่างมันเถอะ
โหได้รถถังเลยเหรอเห็นบ่อยด้วยตามงานวันเด็ก
โอ้โหได้เจ้าโดลฟินที่ชอบเลยชอบช่วยเหลือคนในทะเล
จะไก่กุ๊กกุ๊กช่วงนี้ไข่แพงมากเลยนะปุกกี้ว่าจะเลี้ยงไว้3 ตัว
เจ้าไม่ใช่เต่าทองและเจ้าคือเต่าแดง
แดงไงอะชาย
เอ้าก็ระบายสีแดงไง
ส่วนรี่ก็ปลาสีแดง
อ้าวเรียนแม่บอ
ไม่ได้เรียนแบบ
หนูนิสกำลัง paint butterfly
ที่แปลว่าแมลงวัน
ผีเสื้อ
ไม่เข้าใจทำไมเองต้องแพ้เต่าด้วย
ก็มันชอบแอบนอนไง กระต่ายกับเต่าเขาเป็นพี่น้องกัน
ตึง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 เฮ้ยไม่หาสคริปต์ได้ป่ะอยากซีเรียสซีเรียสอะไรแบบนี้บ้างอะ
เอ เหลืออีกชุดหนึ่งจะทำยังไงดีล่ะ ถ้าจี๊ดระบายก็คงจะสวยเกินไป ไม่เอาดีกว่า
เฮ้ยโลรู้จักกบเคโลไหม
ไม่รู้จักอ่ะ รู้จักแต่กบทอดกระเทียม
โอ้ห่วงกินอย่างเดียวเลย
กบทอดกระเทียมจะไปสู้เป็ดปักกิ่งได้ยังไง
ไม่มีสักวันที่เอ็งไม่แขวะข้าเลยนะ
ชายเขาหากันอีกแล้วว่ะ
โอเคคำคมนะ
เออก็ได้
เห็นไข่แล้วอยากกินไข่เจียว
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเป็นคนเดียวที่ถูกใจ
แพมอยากเล่นก็เล่นไม่ถูก คนใดที่ถูกเจียว คนเดียวที่ถูกใจเว้ย
เปลี่ยนฝั่งแล้วนะกำลังจะ paint mushroom ที่แปลว่าเห็ด
พี่ตินเปลี่ยนฝั่งแล้วนะฮะ ระบายเจ้าเคโล โอ้โห ยิ้มแป้นเลย
ฝั่งนี้ของปุกกี้ระบายน้องเดีย
ฝั่งนี้ของชายได้กระต่ายริวล้อได้กระต่ายเหมือนกันเหรอ
อีกฝั่งหนึ่งของเราก็คือ เต่าทองตาโต
ตาโตเท่าน้องเป็ดไหม
โอ้ยแล้วมายุ่งอะไรกับข้าเนี่ย
เจ้ากวางน้อย เดินในป่าระวังสิงโตกินนะ เจ้ามังกือเดินดีๆนะ ระวังไปเจอเป็ด
เจอเป็ดแล้วยังไง
ขอไข่หนึ่งฟองแล้วเอามาทอดกิน เจ้าไดโนเสาร์ระวังเจอเป็ดจับกินนะ
โอ้ยมันตัวใหญ่กว่าเป็ดตั้งเยอะ
ครูส้มจี๊ดนึกออกแล้ว ต้องกลับไประบายที่บ้าน
เจ้าเพชร เด็กชายตินห้องหนึ่งน้อนไก่น่ารักจริงๆ
ชายกายเขียนชื่อ
พี่นิสอะเสร็จนานแล้วแต่ยังไม่ออกไปส่ง เด็กหญิงโบนัสห้องหนึ่ง
ใช้เวลาเยอะเนาะในการโชว์อะ
ท่านผู้ชมเขาชอบแล้วเองมาจุ่นอะไรล่ะ
อ้าว ใครเสร็จแล้วออกมาส่งได้เลยนะคะ
ขออภัยนะทุกท่านเจเอโรเสร็จก่อน <laughs>
อ่ะ ส่งก่อน
ของปุ๊กกี้ ของนอนโล
ของพี่ริ้วล้อ
ของชายเพื่อนลุง
ของรีสวยสุด
เด็กชายตินคนสุดท้ายได้ไงเนี่ย
ส่งกันครบแล้วไปดูด้านหน้าและด้านหลังกันอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ
ผีเสื้อสีแดงก็เหมือนกับความรัก
แต่ไก่สีเขียวก็เหมือนกับเดอะฮังนะ
อย่าทำร้ายฉัน
ไก่มันขันตอนเช้า เอกเอกเอก
ปืนใหญ่ยิงปุ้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 ง
เอกเอกเอก
เฮ้ยนั่นมันหมา ปืนใหญ่กลัวกันหรือเปล่าเฮ้ย
ไม่กลัวเว้ยเพราะข้าคือทีเล็กในตำนาน
นี่เองทีเล็กหรือผีกองกอยอะ
ไดโนเสาร์ตัวใหญ่อย่างข้าไม่เคยกลัวใครหรอกเว้ย
ต้องเจอเต่าทอง
เออข้าหลบให้ก็ได้
ไม่เคยกลัวใครหรอกเว้ยเพราะข้าคือเต่าทอง
ต้องกลัวเพราะข้าคือปลาทอง
เออหลบก็ได้
ปลาทองยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจ้า
แล้วมันช่วยเหลือคนเหมือนปลาโลมาได้ไหม
ไม่ได้
งั้นก็หลบไป โลมาเอ็งโชว์เยอะไปแล้วกบบ้าง
กบตัวน้อยตัวนิดกบตัวน้อยตัวนิด
กบมีฤทธิ์น่าดูยุกรู ยุกรู
เฮ้ยนั่นกบหรือนก
อ่ะกบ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 
ชอบของใครคะแนนเต็ม10เริ่มโหวต
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยครับ